พี่มองว่ารอยร้าวของคนไทยกับของกัมพูชาเนี่ย
ผมว่าเนี่ยเมื่อไหร่ที่เขมรมันตั้งหลักได้ก็ต้องมีรอบที่3แต่รอยร้าวครั้งนี้ผมคิดว่าประสานยากนะประสานยากมากเลยเพราะว่าสมัยก่อนนะ คนไทยช่วยเขมรนะช่วยทุกอย่างครับ ที่ทหารพูดง่ายๆครั้งแรกเลยนะเขมรเนี่ยเขมรแดงยึดอำนาจ นะยึดอำนาจในพลนอนหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะจากนั้นก็ปกครองประเทศปิดประเทศนะปิดประเทศไปเลยแล้วก็มีการแบบใช้การปกครองแบบลักษณะว่าไม่พึ่งพิงต่างประเทศครับมีการปลูกข้าวปลูกอะไรแล้วก็ถ้าใครไม่ทำงานเขาก็เอาไปฆ่าทิ้งและอีกอย่างคนที่มีพูดง่ายๆคนมีความรู้เนี่ยเป็นครูบาอาจารย์เป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่อยู่ข้างเขาเนี่ยเป็นพวกมีความรู้พวกใส่แว่นพูดง่ายๆกันนะมันจะเอาไปทำงานแล้วก็ทำงานไม่ไหวมันจะฆ่าทิ้งหมดมันจะเอาไว้พูดง่ายๆเอาไว้แต่คนที่มีการทำงานได้ทำไร่ทำนาทำสวนเนี่ยนะการปกครองจะเปลี่ยนแปลงไปตอนช่วงนั้นอ่ะเขมรแดงก็ได้ฆ่าคนไม่ใช่น้อยๆนะพอฮุนเซนไปนำกำลังทหารเวียดนามเข้ามาในเขมรแล้วมายึดเขมรอีกทีหนึ่งทีนี้การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ก็เกิดขึ้นอีกรอบสองทีนี้พวกเขมรต่างๆเนี่ยตั้งแต่สมัยเขมรแดงแล้วเขาก็อพยพหนีตายมาอยู่ที่ฝั่งไทยมีการตั้งศูนย์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นศูนย์เขาอีด่างศูนย์ไซบีไซทูต่างๆอย่างเขาอีด่างเนี่ยเป็นแสนเลยไซทูไซบีอยู่เป็นแสน 70,000 80,000เงี้ย ตรงนี้คนเขมรเข้ามาอาศัยพื้นแผ่นดินไทยมากมายเลยนะจนสงครามสงบจนรู้สึกว่าเวียดนามจะถอนกำลังกลับไปประมาณปี 2032เนี่ยนะจากนั้นก็จะมีสหประชาชาติเข้ามาดูแลก็จะมีการเลือกตั้งไทยก็เข้าไปช่วยเหลือทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นไปช่วยเหลือในการเลือกตั้งแล้วก็พลเอกชาติชายชุนวันเนี่ยท่านก็มีนโยบายว่าเปลี่ยนจากสนามรบเป็นสนามการค้าก็มาเข้ามาช่วยเหลือเขมรทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการสร้างถนนหนทางเข้าไปเครื่องสาธารณูปโภคต่างๆน้ำไฟอะไรทุกอย่างเนี่ยเส้นทางอะไรต่างๆแม้แต่การศึกษาโรงเรียนคนไทยเข้าไปช่วยสนับสนุนและให้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำด้วยให้กับเขมรคือช่วยทุกอย่างช่วยเขมรน่ะจนเขมรฟื้นตัวขึ้นมาได้เราช่วยเขมรทุกอย่างอย่างเวียดลาวเขาก็ไม่ช่วยเขาไม่ช่วยนะลาวเขาก็เอาตัวเขารอดนะเขาก็เป็นประเทศเล็กๆที่มีเศรษฐกิจที่พูดง่ายๆไม่ดีมากนักเขาก็เอาตัวเขารอดไปเป็นวันๆใช่ไหมประเทศลาวแล้วเวียดนามก็เพิ่งถอนตัวออกไปจากกัมพูชาเขาไม่ช่วยอยู่แล้วช่วยอยู่ช่วยยึดเอาแผ่นดินของเขมรบางส่วนนะกั้นรั้วไว้กั้นรั้วลวดหนามไปคือช่วยอยู่เวียดนามช่วยแต่ช่วยเอาแผ่นดินเขมรพูดง่ายๆกันนะอย่างอื่นเขาไม่ช่วยทีนี้ก็มีแต่คนไทยนะที่ช่วยเขมรช่วยทุกอย่างครับแม้แต่ราชวงศ์เราก็ไปช่วยเหลือการตั้งเรียนเอานักเรียนเนี่ยมาเรียนในประเทศไทยเรียนฟรีด้วยอยู่ฟรีกินฟรีทุกอย่างประมาณ 1,200 ถึง 2,000 ตำแหน่งที่จบไปแล้วก็ไม่มีข้อแม้ด้วยว่าเมื่อคุณจบไปแล้วคุณจบแล้วคุณจะช่วยทำงานที่ประเทศไทยหรือว่าไปทำงานที่เขมรอันนี้ไม่มีข้อผูกมัดคือง่ายตามใจเลยอยากไปทำงานที่เขมรก็ไปทำคือไทยช่วยเหลือทุกอย่างเลยแต่ผลลัพธ์กลับมาว่าปรากฏว่าเขมรเนรคุณเขมรเนรคุณตรงนี้มันเป็นรอยร้าวที่แบบไม่สามารถที่จะประสานได้เหมือนร้าวแตกเหมือนแก้วแตกนะแก้วแตกแล้วทำไงมันก็มีรอยร้าวอยู่ไม่สามารถที่จะประสานรอยร้าวตรงนี้ได้ผมมองดูนะจะใช้เวลาอีก 30-40 ปีนั่นแหละถึงจะค่อยๆขยับขึ้นมา